ครับก็มาอยู่ที่ช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำรีวิว วิธีการซื้อต้นมะเดื่อเป็นต้นนะครับผม วิธีการดูลักษณะ นะครับ การซื้อยังไงนะครับ จะได้ต้นมะเดื่อที่แข็งแรงแล้วก็โตเร็ว อันนี้เป็นเทคนิคของผมเฉพาะตัวนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เอามาจากที่อื่น แต่ว่าเวลาผมเอามาปลูกก็ จะโตเร็วแล้วก็ใช้ได้นะครับ จะโตต่อเนื่องได้เลยนะครับผม แต่นี้ก็สังเกตง่ายๆครับ อันดับแรกนะครับ ลำต้นนะครับผมลำต้นที่ซื้อมานะครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับผมยกตัวอย่าง ต้นนี้จะเป็นราสเบอร์รี่ลาเต้นะครับ จะเป็นต้นติดตานะครับผม ราสเบอร์รี่ลาเต้นะ ลำต้นนะครับจะต้องตรงนะครับ เสมอ พุ่งตรงขึ้นไปหาแสงอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างเช่นสมมติว่าตอเอียงอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ว่าลำต้นเวลาขึ้น เวลาโตขึ้นจะต้องตั้งตรงนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ว่า เวลาเราเลี้ยงไม้ขึ้นมา โตขึ้นมา มันจะไม่มีการหยุดชะงักนะครับ มันจะโตได้ต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็จะโตเร็วมากนะครับพวกนี้ เพราะว่ามันจะไม่มีการชะงักของไม้นะครับ การพัฒนาของเซลล์พืชนะครับผม ทำให้พืชโตต่อเนื่องนะครับ ได้รวดเร็วนะครับผม ลำดับที่2นะครับ ตอนที่ผมสังเกตที่จะซื้อนะครับ ผมจะสังเกตที่ตัวนี้ครับ ช็อตนี้อาจจะไม่มีใครรู้ แต่ว่าผมก็มาเล่าให้ฟัง ตัวนี้ฮะ ตัวยอดอ่อน ถ้าต้นไหนที่เราซื้อตั้งใจจะซื้อเลยล่ะว่าต้นมันสวย นะครับ ยอดอ่อนตรงนี้ต้องโผล่ขึ้นมาด้วยกำลังจะแตกเนี่ยครับ มันเป็นการพัฒนาของลำต้นแล้วก็การส่งอาหารที่ดี แล้วก็การผลิตเซลล์ของพืช ที่จะสามารถโตได้ต่อเนื่อง แล้วก็ รุนแรงรวดเร็วนะครับ สะใจ โตทันออกลูกเร็วนะครับผม อย่างนี้สังเกตได้เลยนะครับผม ลำดับที่3นะครับ การสังเกตที่ตัวลำต้นนะครับ ว่า ไม่มี ศัตรูพืชนะครับ อย่างเช่นเพี้ยหอยอะไรพวกนี้ครับ เป็นจุดดำๆเกิดขึ้นมาที่ตัวต้นนะครับ ทำให้พืชหยุดชะงักแล้วก็ไม่โต เร็วนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ พืชเรา เลี้ยงแล้วก็ มีประสิทธิภาพแล้วก็โตเร็วนะครับผม ลำดับที่4นะครับผม ถ้าเป็นไม้ด่าง ที่ผมซื้อมา ตอนแรกก็มีประสบการณ์ซื้อไม้ด่างพวกนี้ครับ อย่างเช่นเป็น BNR เนี่ยครับผม ถ้ามันด่างอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อได้นะครับผม เราเน้นแบบ ด่าง ครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งนะครับ จะโตได้พอดี แล้วก็สามารถโตได้ต่อเนื่อง เนี่ยครับ ยอดอ่อนก็กำลังออกอยู่ ตรงนี้ก็ได้ใบสวยขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว ต้นต่อไปถ้ามันโตแล้วนะครับผมรับรอง สวยงามตะการตาแน่นอนครับผม ลำดับที่5นี่ผมก็ไม่ได้บอกใครก็บอกช่องนี้ช่องเดียว ตอที่ดีในการใช้ เพาะชำ นะครับ พอดีผมซื้อมาชุดนี้ได้ตอดีเยี่ยมเลยครับอันดับต้นๆเลยนะครับผม ก็คือตอป่าอิตาลีเป็นตอที่ดีมากนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับผมในการ ขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งเพราะว่า มันมีความทนทานนะครับ ตอเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงกันนะครับคลิปหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับการเลือกตอการเลือกอะไรนะครับมาใช้ ก็คือมันจะหากินเก่งนะครับผมตอเนี้ยตอป่าอิตาลีนะครับ หากินเก่งแล้วก็ทนต่อ ความชื้นแฉะ ของน้ำ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแช่ตลอดนะครับแช่ตลอดเนี้ยก็เน่าได้เหมือนกันนะครับผม ตอป่าอิตาลีแล้วก็ ทนต่อความแห้งแล้งนะครับตัวนี้ก็สำคัญมาก นะครับครบ5หัวข้อนี้ถ้า เพื่อนๆเลือกมาได้ครบทุกอย่าง ก็จะเป็นวิธีเบื้องต้นในการเลือกซื้อมะเดื่อที่ดีแล้วก็แข็งแรง แล้วก็ไปปลูกแล้วก็ภูมิใจนะครับได้กินผลสดนะครับผม อันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็กดติดตามปุ่มข้างล่างนี้ได้นะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับผม ก็จะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจะทำเดือนหนึ่งก็น่าจะ2คลิปหรือว่า3คลิปก็แล้วแต่จะมีเวลาว่างทำนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเลือกมาปลูก3ต้นก่อนหน้านี้นะครับ ต้นสามารถโตได้ต่อเนื่องเลยนะครับผมต้นแรกนี้ประมาณ น่าจะ2อาทิตย์ไม่ถึง2อาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่า ต้นนี้นะครับนี่ครับ สายหนักเลยนะครับผมต้นนี้ ก็คือ BM John Incanto นะครับผม เนี่ยครับ กำลังแตกยอดต่อเลยครับผม เนี่ยฮะ กำลังแตกยอดต่อเลย แล้วก็ผมก็ เทคนิคก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมมาขยายไซส์ของ กระถางเลย เอาไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องใหญ่ที่สุดนะครับแต่ก็ใหญ่ แล้วก็ต้นนี้ก็เพิ่งมาเมื่อวานเนี่ยครับยืนลำต้นได้แล้ว นะครับตัวนี้ก็ดี เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ ต้นนี้ยิ่งใหญ่เลยครับผม ใบเริ่มมาใหญ่แล้ว โอ้สวยมากครับ ใบด่างลายหินอ่อนเลยนะครับจอยลี่ไทเกอร์ที่ผมมี ประวัติเคย